เอาเอาหน่อยๆบ่พูดได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้านี้ โอ้โหเป็นเช้านี่หว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วคุณชาย
หนึ่งโมง
คุณชายเผาหน่อไม้ให้เมียไปกินต่างประเทศ
หานั่นมาดู
ฮะ
แล้วผ้าสีเหลืองมามาดู
อุ้ย ทำไมไม่เอาที่หนีบคะ
มันหนีบยาก
เอาจะได้ง่ายๆไง เผาหน่อไม้ไปกินต่างประเทศ
จะจะไปกินบ่
เออ เผาแล้วก็เซียน ไปหอดพูนแม่นวลก็จะแกง แม่นวลแม่นกก็จะแกง โอ้ย คนเผาหน่อไม้ให้แม่นวล แม่นวลคะ ลูกชายเผาหน่อไม้ให้ แม่นวลไปแกงต่างประเทศ มึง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 หนาคน มึงหนาคน ตึง นึกว่านอนหลับนะเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง
พอดียกมือด้วยสิ
สวัสดีครับ เอาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อกินรถใหญ่เลยนะก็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 ขึ้นมาเป็นยังไง
ยายขอเงินสองร้อยหรือเปล่า
บ่
ไม่กล้าขอ
อย่าไปว่าเรื่องนั้นนี่ไงบ่มีสองร้อย
มีอยู่ในถุง
ไม่ใส่
ในถุงดำนะ
บ้า เงินใบร้อยนะค่อยเก็บไว้เด้
เอาเมียไม่รู้เมียเอาไปให้ยายเล่แล้วร้อยหนึ่ง นี่ไงยายเล่ทอนมา ยายเล่ทอนมาห้าสิบบาท แล้วก็ยายแดงเลยขอยี่สิบ
อีหยังไงล่ะเมื่อวาน เงินพี่กุ๊กให้เพิ่นสามร้อย
บ่ฮู้เลยเห็นมาแบขออยู่
เพิ่นไปเฮ็ดอีหยังเจ้าคือบ่ถาม
บ่ฮู้
ตาฉีดแล้ว ผู้ละคนก็โทรมาถามพวกอสมว่าสิจ้างฉีดเขาสิให้ฉีดบ่สิมาจ้างฉีดกับนี่นะว่า
จ้างเฮ็ดหยัง
จ้างฉีดแล้วอยากฉีดแห้งผู้ละคน
โอ้
เอาฮอดง่วงโมงมันเขาก็สิไปฉีดให้ตัว
บ่แล้วอายุเพิ่นถึงเขาเจ็ดสิบขึ้นเขาจึงฉีด
แม่น
เออเจ็ดสิบปีเขาจึงฉีดให้เงินเศร้าสิลงเด่นบ้านนี้มีคนโทรมาอยากอยากมาขอจ้างฉีดนะเพิ่นเพิ่นอยากฉีดแห้ง
เงิน โอ
พวก้ผู้อยากฉีดแห้งก็มีบอกว่าเฮาแฝงบอกว่าเฮาบ่ฉีดหัวเด้อฉีดแล้วตายอาจจะเอาบอกว่าเฮาว่า
อ่ะไปไปเอาใส่กระเป๋าไว้ นี่นี่นี่
บอกว่าบอกว่าเฮาแฝงบอกว่าเฮาละฉีดแล้วตายเอาเอาบ่ฉีดหัวมาเด้อหัวไว้เอายายังบ่ฉีดกันแล้ว
อืม
จักเพิ่นฉีดยาอิหยังแน่เนาะ
ตาไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มา
เออแต่ว่าใหญ่เลยละป้องกันไข้หวัดใหญ่เขาว่าผู้สูงอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปเขาถึงจะฉีดคนใดยังไม่ถึงเจ็ดสิบเขาไม่ฉีดให้ได้บ่อยู่หันมีอยู่มีอยู่สองคนบ่เขาว่าว่าถึงเจ็ดสิบบ่ฉีดบ่ได้เขาว่านี่เขาว่านะโอ้เขาว่าเขาเจ็ดสิบเขาฉีดได้พวกเจ็ดสิบ
นี่เด้อแม่นวลโอ้โหแมงวันก็เยอะ
เจ็ดสิบขึ้นถือว่าผู้สูงอายุแห้งนะ คุณยังสิไปลื้อผา ล้อมเสียงออกไอ้เรา ลุกหน้าลุกหลังลุกลุกไปลุกมาเหนื่อยนี่
อืม เผาแล้วก็จะเอาไปล้าง มันก็ก็ไม่ขมใช่ไหมคุณชาย หืม
แล้วเราก็ไปอ้อมมันมันจืดมันสิคมอีกนะ
หรอ ร้อนไหม
ฮ้อนอยู่หน่อยหนึ่ง
นั่นแน่ ตึงแหนงตึงแหนง
เพิ่งตื่นแต่นอนกรรมฐาน
ตื่นก็นอน ตื่นนอนก็รออยู่
จะนอนลงไปรุ่น ลงไปรุ่นหัวยุบถูกจริงกะ วันนี้ลอยลอย ถือหวยถือหวย
เผาหน่อไม้แล้วนะแม่นวลเตรียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อปลาโหลดเพิ่มอีก แล้วก็ซื้อปลากิโก
ปลากิโกปลารดยังไปซื้อแล้วยังสิมาซื้ออีก
ไม่ใช่ปลาโหลดนะ
ตัวเห็นไปพากันไปซื้ออยู่มานั่ง
อะไรนะคะ
ก็ไปซื้ออยู่มานั่งก็ได้
อันนั้น อันนั้นปลาวง ที่มันเป็นวงวง คนละปลา
ของต้อนเด้อแม่นอนแม่นอนบ่มีหยังหลายเด้อ
แม่นวลคอมเมนต์อยู่เมื่อวานนี้
ไปเล่นโทรศัพท์ได้แล้วเต
เล่นได้ แม่นวลเขามี ถ้าโทรศัพท์เล่นไม่ได้แม่นวลก็เล่น iPad ไง กำลังแม่ลูกชายกำลังตื่นนอนใหม่ได้แม่เบิ่งแนวพุ่นน่ะ หน้าบูดคือตูดลิง พี่น้อง เอฟ ซี ว่า ลามันโหลดลามันโหลดเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องอย่าสิด่าลูกหลาย
ด่ามันโหลดด่ามันโหลดมาด่าทำไม
<laughs>
เดี๋ยวสิตำแจ่วให้กิน
สิตำแจ่วให้กิน
บ่ให้กินข้าวกับซีนเด้
ลามันลามัน อืม เอาปานนั้นล่ะคนเฮาสิไปให้ดูเร็วๆคือคอมพิวเตอร์มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกขนาดผู้เจ้าเฮ็ดคอมพิวเตอร์มันก็ยังบ่ทันใจ คนเฮามันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว ชีวิตก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปทีละขั้นทีละขั้น เหมือนขึ้นบันได
ได้ยัง ไปยังได้ยัง
ชีวิตดำเนินไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนไง ไม่ใช่ว่าจะรวบรัดตัดตอนเหมือนพวกค้ายาเสพติด อยู่ดีๆรวยขึ้นมา อีกวันหนึ่งตำรวจจับ
เฮ้ย
ฮะ
เอามันใส่หน่อไม้คือหลายอยู่
จาก
โอ้ยายบอกมา
ย้ายมา
บ่
ย้ายมาเด้อเท้า
ยายอามา คนในบ้านเขาให้มา
บ่
แข็งแข็งตัวนี้ต้องได้ตัด
แม่บอกว่าแม่นงแม่นง
โอ้โอ้โอ้ไม่นุ่งไม่นุ่งเขาไม่นุ่งเขาไม่นุ่งเข้าที่สั่น
แม่นงให้มาเพราะว่าเมื่อวันก่อนนี้ ยายเอาปลาลูกคอกไปให้แม่นงกินแม่นงไม่สบาย
เพิ่นเพิ่นหน่อไม้เพิ่นหลายที่สั่น
แล้วก็เขาก็เลยให้หน่อไม้ยายตอบแทนมา ยายก็เลยให้เผา ยายก็มีน้ำใจนะ เวลาคนป่วยยายก็ไปเยี่ยม แล้วก็เอาเงินให้เอาของกินให้ พอเวลาเขารู้ว่าลูกจะกลับต่างประเทศ เขาก็มีแนวฝากแนวตอน นี่คือวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ เฮาก็มีน้ำใจนำเพิ่นสิ่งตอบแทนกันไปกันมานี่แหละคือคนอีสาน พี่น้องบ่ได้คือ คนในกรุงเทพหรือว่าคนไทย ที่บ้านข้างๆกันก็บ่ได้รู้จักกัน อันนี้คือแบ่งปันกันแบบนี้วิถีชีวิตแบบนี้
เนาะ เนาะ บ่มีข้าวกินแล้วบ่มีผู้ใดให้เด้ออยู่กรุงเทพเนาะ
แม่นแต่ว่าอยู่ลาวคือกันย่าอยู่ลาวข้างบ้านเพิ่นก็ให้หน่อไม้อันนั้นมาเดะ เพิ่นให้หน่อไม้อัน หน่อไม้ ไอ้ไรย่างเหมือนกัน เอาไปนึ่งก่อนแล้วก็
หน่อไม้แห้ง
หน่อไม้แห้งเหรอที่เขา หน่อไม้แห้ง
สาลัง
สาวลางไข่มากขอบเจอหลายๆเด้อสาวลางกับคุณแม่หยังก็คุณแม่ของไอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาชื่อคุณแม่อะไร
ปลาแลปลาแลปลาแล
ป้าแล่
นายแล
แม่แล่ก็ขอบคุณมากนะคะ ถ้าดูในคลิปนี้แล้วลูกหลานเพิ่นเบิง
เพิ่นบ่เห็นลูกหลานเพิ่นครับแล้วคันลูกหลานเพิ่นเห็น
ลูกหลานเพิ่นเบิงอยู่แล้ว ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปหันไปปุ่นก็มีน้ำใจมาพี่ก็มีน้ำใจเห็นบ่พี่น้อง เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าได้อจ้าอยู่ดีมีแห้งคลิปเผาหน่อไม้แม่นวล ลูกชายเผาหน่อไม้ไปต้อน
ปรากฏปรากฏปรากฏ
อะไรปรากฏ
นี่แหละปรากฏ
<laughs> บ๊ายบาย